คงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไกล ผู้มา จากดิน เป็นผู้สาวบ้านนาเพิ่นให้ฉายาสิกลายเป็นสาวหมอลำ ใจแลกกับทางประจำได้ร้องลำขวัญใจแฟนแฟน น้องเอิญน้องเพชรชาวดิน ได้โบยบินจากถิ่นไกลแสน ขอเพียงเป็นใจแฟนแฟนเชียร์ให้แกนเป็น FC น้องน้อง อดทนจนผ่านความชิน ความเป็นเพชรเปื้อนดินมา หอบเอาเสียงลำคำขานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮา อยู่ไผเมืองเก่ายังเว้ากันแฟนแฟนอยู่หมองใดหัวใจยังหนักแน่นบ่ลืมเว้าถึงแดนอื่นของนาบ้าน เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนกุนจะและแพ้วพาการกันไว้ ขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเรามาเจียระไนเป็นเพชรแววใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนยังสดสนั่นโอวาแต่เล่นแตรมาตัวที่คงยังต้องการแต่ละคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม แตร มาเล่นแตร แตรมาเล่นแตรมาโตที่คงมาเล่นแตร แตร มาเล่นแตรสิเป็นเพชรแตรก็ออกคือมันน้ำใส โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนกุนและรักแล้วพาการรักไม่อุ่นขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเรามาเจียระไนเป็นเพชรแววใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนยังสดสนั่นโอวา แต่เล่นแตรมาตัวที่คงยังต้องการแต่ละคนอีสานคือคอยบอกเค ลืม เสียงพิณเสียงแคนแซวสวน เสียงพิณเสียงแคนแซวสวน คนดองคนบวนมาไล่ต้นตัว เป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมลากงา ไอ้กาละก็มีแฟน คนสิแจกแทนทุกแรงใจ เคยลืมไหลผู้คอยเตือน ผู้มีพระคุณบ่ลืมสิ้น ลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้าน
อาจารย์นักดนตรีวงหนึ่งอยู่นะครับ อาจารย์นักดนตรีวงหนึ่งเชิญเลยครับ
ใช่
เพราะว่าซ้อมโชว์ใหญ่จะเป็นของวงหนึ่งอยู่แล้วพวกเพลง160 ปีอะไรต่างๆ โอ้ก็เล่นดีดีวะนั่นตีวงสองตีมา ผ่านแผ่นไหม แจ๋วเลยแจ๋วเลย
บ่เด้ค่ะ นักร้องร้องผิดอยู่ท่อนหนึ่งเด้ค่ะบ่คือต้นฉบับ
มาหันมาหัว ทีมอาจารย์สุทินอยู่ไหนครับทีมอาจารย์สุทิน
มามาแล้วสิได้เศร้าเพลงค่ะเพลงนี้ มาเปลี่ยนล่ะ
ไปซ้อมอื่นไปรอก็ได้ ซ้อมสคริปต์รอก็ได้
มันละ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 มัน
โอ้ย โอ้ย
แล้วจากฟังเศร้าเพลงนี่ล่ะ คืนขึ้นมากับหัวโหลด กะว่าที่แม่ทอดทิ้ง เบียดเบียนความเข้าใจ บอกว่า บ่มีกันทุกอย่างหมดหวัง ตอนนี้
ง่ายเลยผมจะได้ตั้งเนาะ
ไม่เป็นหยัง โอ้ย หัวใจเจ้าดึง มันละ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 มัน
ไลฟ์สด
เป็น
บ่ถ่ายคลิป
โอ้ดีเนาะขาตั้ง ตั้งถ่ายไว้เลย
เออถือมันไม่ไหว ถือมันมือไม่นิ่งไง ไปเชิญครับเชิญครับ
ให้เขาวัด คนที่ว่ามากกับแม่เด้คุณ
ไอ้ที่มา
ที่ว่ามากกับแม่ ที่มาถ่ายคลิปแล้วก็พาไปอาบน้ำที่ห้อง ผมได้บอกไปอยู่
เออวันนี้บ่
เนี่ยที่มันถ่ายคลิป เล่นอยู่น้ำมันอยู่
ไอ้
แผนกเวทีขึ้นเลย แผนกติดป้ายเวทีขึ้นเลย
มีห้องว่างหลายอยู่ตัว ห่างจากนี่15 กิโล
เดี๋ยวนะก็มันไม่ไกลหรอก
ไม่พักหรอก
หืม
ไม่เอา
อยู่ที่แถวเช้าหรือเปล่า แต่มันไม่ไกล 15 กิโลไม่ไกล
15 กิโลพักผ่อนไม่เพียงพอพรุ่งนี้จะได้สว่าง
ดูก่อน จองแล้วเหรอ
ยังไม่จอง โทรไปถามว่าว่างว่างว่างหลายห้องจะเอากี่ห้อง สามสี่ห้องไหม ก็เลยบอกเดี๋ยว
ผู้ชายไปเอาชุดสีม่วงนำพี่แอน กำลังรออาจารย์นักดนตรี
ลืมถามราคาเหมือนกัน